สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมา ทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันแอบพ่อกับแม่นอนดึก จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ แพทลูก กินเสร็จแล้วก็ขึ้นบ้านไปนอนได้แล้วนะ มันดึกแล้ว แต่แม่คะ หนูอยากดูหนังเรื่องอันนี้ให้มันจบก่อนนะคะ ค่อยขึ้นไปนอน ไม่ได้ไม่ได้ ทำไมถึงไม่ได้ล่ะคะแม่ พวกนี้ลูกไม่เรียนไม่ใช่หรอ ก็ไม่ได้ไง ไม่ได้ก็คือไม่ได้ โห แม่ขี้งกอะตื่นไปเรียนยังไงหนูก็ตื่นทันอยู่แล้วแหละ แม่ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพอขอบตาดำมันก็มาจะ ก็จะมาถามแม่อีกว่า แม่ขอบตาหนูดำไหมโอ้ยขอบตาดำไม่สวยเลยอ่ะ น่าเกลียดมากเลย ผู้บ่าวไม่ชอบแน่ๆ เราก็จะมาบ่นให้แม่ฟังแบบนี้ไง ถ้างั้นแม่จะยึดรีโมทโทรศัพท์เอ้ยรีโมทโทรทัศน์นั้นละ แม่อยา เอาแล้วหนูจะดูหนังเรื่องอะไรอ่ะ ไม่ต้องดู โหแม่ก็เกินไป เป็นไรอ่ะคุณฮะทะเลาะกับลูกอีกแล้วเหรอ เปล่า ฉันแค่บอกให้มันนะจ๊ะ ขึ้นบ้านมานอน นี่มันก็ทุ่มหนึ่งแล้ว แต่มันบอกว่าจะดูหนังก่อน ฉันก็เลยยึด รีโมทโทรศัพท์โทรทัศน์มานี่แหละ อ๋ออ๋อ ปะคุณพวกเรานอนกันเถอะ ง่วงไม่ไหวละ ง่วงนอนจากนอนแล้วนะ โอ้โห อะไรกันเนี่ย พอจะขอดูโทรโทรทัศน์ก็ไม่ให้ดู พอเพื่อนคนอื่นมาขอดูโทรทัศน์นี่ เปิดให้เลยนะจะเอาช่องไหน ช่องแปดเก้าใช่ปะ มันก็จะเป็นช่องการ์ตูน แม่ก็เปิดให้เพื่อนเราดู แต่พอเราจะจะดูหนังล่ะ แหมไม่ยอมเปิดให้เราเลยอะสองมาตรฐานชัดๆ ชัดๆเลย แถมแม่ก็ยังเก็บรีโมทโทรทัศน์ไปอีก แล้วฉันจะดูอะไรล่ะทีนี้ อ๋อ ดูดูในโทรทัศน์ไง เอ้ย ดูในโทรศัพท์ไง ง่ายนิดเดียวเอง แม่ก็คงไม่รู้หรอก ฮ่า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  วู้ฮู้แอบแม่นอนดึก แอบแม่นอนดึกอะกรุกุรุกุรุ เอ้ยดูหนังเรื่องอะไรดีนะอุ้ย เรื่องนี้ก็น่าสนุกดีนี่นา เรื่องนี้ก็น่าสนุก เรื่องนี้ก็น่าตลก ฮ่าฮ่าฮ่าเออเอาเรื่องไหนดีนะ แม่ไม่ให้ดูโทรในโทรทัศน์ ก็ดูในโทรศัพท์ ไปเลยสิคะ สามารถดูย้อนหลังได้ด้วยอะยี ฮีฮีดีจังเลย สองทุ่มผ่านไป เออ <laughs> คลิปนี้ตลกจังเลยอะ <laughs> โอ๊ย ทำไมตลกอย่างนี้เนี่ย ไอหมาตัวนี้มันกระโดดถีบเพื่อนของมันเลยเหรอ เจ๋งอะ นะตีสี่ อืม โอ้ยคลิปนี้น่าเบื่อจังเลยอะกี่โมงแล้วเนี่ย ฮะ อะไรเนี่ย ตีสี่แล้วเหรอ นี่เราจะไม่หลับไม่นอนจริงๆเหรอเนี่ย ต้องนอนแล้วแหละมั้งพุก ตอนเช้าเดี๋ยวก็ได้ไปโรงเรียนเนี่ยไม่อยากไปเลยเดี๋ยวหลับตอนนี้ก็แล้วกัน เช้าวันต่อมา เอ๊ะ แพนจะตื่นหรือยังนะแพทจะตื่นหรือยังนะเนี่ย ไปดูแพทก่อน ไม่ใช่ว่าตื่นแล้วเหรอ แพทตื่นได้แล้วมั้งลูก นี่มันก็เช้าแล้วนะ เดี๋ยวไปโรงเรียนไม่ทันนะลูกนะตื่นได้แล้วมั้ง อืมแม่อย่าเพิ่งดิวันนี้หยุดนะหยุดบ้าบออะไรครูบอกว่าวันนี้ไปเรียนอยู่เลย ไม่เอาว่าหนูขี้เกียจไปเรียนหนักกระเป๋าเปล่าๆหนู กระเป๋าหนูหนักมากเลยนะวันนี้แล้วไหล่หนูก็อักเสบด้วยอ่ะยกไม่ไหวหรอกถ้าเกิดยกอีกก็ ไหล่หักแน่ๆแล้วก็จะกลายเป็นอักเสบคูณสองคูณสามคูณสี่จนมันหักนู่นแหละ ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งแพทขี้เกียจไปโรงเรียนหรือเปล่าตื่นขึ้นมาได้แล้วลูก ไม่เอา ถ้างั้นอีกเจ็ดโมงมันยังไม่ตื่นนะก็แม่จะไม่ปลุกแล้วนะค่ะ ตื่นไปโรงเรียนเองโลด กับข้าวก็จะไม่ทำให้กิน ให้ทำกินเองสิบโมงผ่านไป อืมโอ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยขี้เกียจตื่นจังเลยอะ แต่ก็ตื่นแล้วง่วงก็ง่วง โอ้ย ง่วงจัดประหลัดบอกประหลัดลาออกยังบอกว่าง่วงจัดกี่โมงแล้วเนี่ยวันนี้จะได้ไปโรงเรียนหรือเปล่า ฮะสิบเอ็ดโมงแล้ว เร็วเกินปุยมุยเย่วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนแต่เอ๊ะหน้าตาฉันดูแปลกๆเนาะ ว้ายตายแล้ว โอ้ my god จากหน้าของฉันที่ไม่มีเลยขอบตาดำแถมสวยต่างหากกลายเป็นเด็กที่ขอบตาดำเหมือนเด็กติดยาดม เอ้ยน่ากลัวทำไงดี ลงไปบอกแม่ดีไหม ไม่ดีไม่ดีไม่ดี แม่หนูลงมาแล้ววันนี้ทำอะไรให้หนูกินเหรอคะว้ายแพท คะแม่มีอะไรหรือเปล่า ทำไมหน้าลูกถึงขอบตาดำอย่างนี้ล่ะใช่หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงขอบตาดำ เรานอนดึกหรือเปล่าแอบแม่เอานอนดึกอีกแล้วเนี่ยเปล่าใครนอนดึกไม่มี ครั้งที่แล้วก็ขอบตาดำนะ เปล่าแม่ไม่มีหรอกใครจะ ไปกล้าแอบแม่นอนดึกกันเล่าถ้าเกิดแม่ถ้าเกิด นอนดึกแม่ก็จะตีหนูก็เลยนอนแต่หัวค่ำตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเลยค่ะโกหกแม่แม่ลูกก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าแม่ไม่ชอบคนโกหกพูดความจริงมาว่าเมื่อคืนนี้นอนกี่ทุ่ม เฮ้ เมื่อคืนนี้หนูนอนตีสามแม่อย่าโกรธหนูเลยนะหนูติดซีรีส์ไปหน่อยอะติดซีรีส์ซีรีส์หรือว่าติดผู้ชายกันแน่ เฮ้ทั้งสองอย่างอะค่ะแม่ <laughs> น้อยแน่ น้อยแน่ไม่สนการเรียนเลยใช่ไหมสนแต่หนังซีรีส์ใช่ไหมเดี๋ยวแม่จะไม่ให้เล่นโทรศัพท์อีกเลยแม่หนูขอโทษขอโทษจริงๆค่ะอย่าตีหนูเลยน้อยมาให้แม่ฉันสั่งสอนซะดีๆเลยนะแม่หนูขอโทษ ที่หลังหนูจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วขอโทษจริงๆค่ะ ขอโทษแล้วมันได้อะไรขึ้นมาฮะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ ให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย